เออนี่
เร็ว เฮ้ย
จะปล่อยมือสิปล่อย
เออ ฮะช้าก่อน อ๋อ
ทำไม สำนึกผิดแล้วหรือไง
อืม
สายไปแล้ว
อืม
เออ อะไร
เฮ้ยจุ๊บนี่ถือไว้
เออ อะไร
ฝ่าบา
อ๋อ
ท
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าอุ้ยฮะเอ๊ะ
เออเออ อ๋อปันหัว
อ้าว
เฮ้ยปะ
ปันหัว
ข้าข้าข้า
ฝ่าบาท
อ๋อ
เออ
ข้าข้าจะจะเจ้าจะจะเออฮะ
ฝ่าบาท
ฮะฮะ
ฝ่าบาท
เจ้าเจ้าไม่เป็นไรนะ
ถูกญาติผู้พี่เขาตีหม่อมฉัน
เจียงลั่ว
เสด็จพ่อลูกยังไม่ได้ ทำอะไรเลยอ่ะ
เจ้าไม่ได้ทำหรือจะบอกว่าหัวหัวล้มเอง ข้าเพิ่งลงโทษเจ้าไปคุกเข่าหน้าจวนรัชทายาทยังไม่พออย่าไปโจรจิ้งถิงต่อหรือไง แต่งกายแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน
ลูก
ฝ่าบาท แต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครตีหม่อมฉันแต่วันนี้ ญาติผู้พี่กลับตีหม่อมฉันอย่างรุนแรง
ฮะเฮ้ย เจ้า
ดูสิ
อ๋อ
ต้องเป็นรอยแน่เลย
เฮ้ยนี่ โอ้ เจ้าเจ็บมากเลยใช่ไหมเนี่ยเร็วเข้าเร็วรีบตามหมอหลวงเร็ว
ปันหัวเจ้า
หุบปาก
เออเออ
เจ้าโดนดีนะ
ฮะ เฮ้ย
อืม เออนี่ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องข้าจะลงโทษให้เจ้าเองนะ
ครับ
องค์ชายรองพลั้งมือทำท่านหญิงปันบาดเจ็บรีบตามหมอหลวง
ท่านหญิงปันถูกองค์ชายรองตีจนบาดเจ็บ แขนของท่านหญิงปันถูกองค์ชายรองตีจนหัก
ฮะอะไรนะ ท่านหญิงปันถูกองค์ชายรองตีจนเกือบสิ้นลม รีบพาข้าไปเร็ว
ทุย
ท่านหญิงท่านหญิงยังหายใจอยู่ไหม
เจ้าพูดบ้าอะไร
ฝ่าบาท
ยังไม่ได้มาดูอาการให้ท่านหญิงอีก
พะยะค่ะ โอ้ย ท่านหญิง
โอ้ย โอ้ย ปันหัวเป็นคนผิดเอง ถึงแม้ว่าองค์ชายรองจะทำให้หม่อมฉันลำบากใจแถมหัวเราะเยาะที่ถูกล้มเลิกงานแต่งงานด้วยยิ่งไปกว่านั้นยังพูดจาว่าร้ายถึงท่านปู่ หัวหัวควรก้มหน้ายอมรับ
ปั่นหัวเจ้า
องค์ชายรองหากท่านยังไม่หายโมโหท่านตีข้าอีกก็ได้นะหักแขนข้าออกมาเลยก็ได้ ช่วยไม่ได้นี่ก็ท่านปู่จากข้าไปไว้
ท่านหญิงข้ามีบางคำพูด ที่ต้องกล่าว ท่านหญิงมีศักดิ์เป็นรองเหตุใดจึงทะเลาะกับองค์ชายรองได้องค์ชายรองฐานะสูงศักดิ์ต่อให้ ต่อให้เขาเป็นฝ่ายลงมือก่อนท่านหญิงก็ไม่ควรทำเช่นนี้
ข้า เสด็จพ่อ ปันหัวนางเป็นคนเจ้าเล่ห์เสด็จพ่อต้องเชื่อลูกนะนี่เป็นแผน
เจ้าหุบปากไหม
แต่นางล้มลงไปเองจริงๆลูกไม่ได้แตะนางเลยสักนิด
ข้าบอกให้หุบปาก
ปันหัวเจ้าเล่นละครได้แล้วเจ้าเริ่มลงมือก่อนใช่หรือไม่
ฝ่าบาท ใช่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 เพคะหม่อมฉันเป็นคนลงมือก่อน
นี่ไง
ข้าไม่เชื่อ
เออ
องค์ชายรอง ศีลธรรมบกพร่อง เจ้าร่ำเรียนมาไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม ข้าขอสั่งให้กลับไปห้องหนังสือคัดคัมภีร์พิธีการห้าร้อยจบ หากยังไม่เสร็จ
อืม
ห้ามออกจากห้องหนังสือ
เสด็จพ่อลูกต่างหากที่เป็นลูกแท้ๆของท่านนะ
ออกไป
เสด็จพ่อลูก
หวังเต๋อ
องค์ชายรองเชิญองค์ชายเสด็จ
อืมอืม
ฝากไว้ก่อนเฮ้ย
ข้าช่วยลงโทษเขาให้เจ้าแล้วนะ
เพคะ
เป็นของท่าน
วันนี้ขอบคุณที่ท่านช่วยกู้หน้าให้ข้านะ
ต่อให้วันนี้ข้ามาไม่ทันการด้วยไหวพริบของท่านแล้ว คิดว่าคงไม่ถูกรังแกง่ายๆ
ข้ารู้อยู่แล้วล่ะปิดบังคนฉลาดอย่างท่านไม่ได้
ท่านชมเกินไป อันที่จริง วิธีจัดการคนคนหนึ่งมีมากมายจากนี้ไปหากพบองค์ชายรองอีกก็ข่มอารมณ์โกรธไว้หน่อยอย่าให้ตัวเองบาดเจ็บอีกเลย
ท่านหมายถึงนี่เหรอไม่เป็นไร ข้าน่ะขี้เกียจคิดหาวิธีอื่นเปลืองสมอง หัวเราะทำไมอ่ะ
ข้าเพียงคิดว่า ท่านหญิงเป็นเช่นนี้ ดีมาก ครอบครัวกลมเกลียวมีคนให้ปรึกษาทุกเรื่อง ไม่ว่าพบปัญหาใด ก็ไม่ต้องเผชิญหน้าลำพัง
แน่นอนอยู่แล้ว ครอบครัวเดียวกันก็ต้อง แบกรับปัญหาร่วมกัน
ท่านหญิง ข้าน้อยเติบโตมาเพียงลำพัง เผชิญหน้าเองคนเดียวทุกเรื่อง แต่นับจากที่ท่านหญิงกล่าวมาช่วงนี้ข้าก็ลองพูดคุยกับหัวหัวบ้างนิดหน่อยความรู้สึกนี้ก็ไม่เลวเลยล่ะ
หัวหัว
อืม
ท่านพูดเรื่องในใจกับแมวเหรอ ฮะ ก็ได้ต่อไป หากต้องการที่พึ่งเรียกข้าจะไปทันที
เช่นนั้นท่านหญิงจะผูกมิตรกับข้าเหมือนเดิมได้ไหม
อืม ขอเพียงท่านไม่หลอกลวงข้าอีกข้าก็ไม่ใช่คนใจคอคับแคบนักหรอก
ถ้างั้นข้าจะทำตัวสบายๆหากมีสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมเชิญท่านหญิงตำหนิมาได้เลย
อืม เรื่องเล็กน้อย ท่านยังหนุ่มต่อไปข้าจะค่อยๆสอนท่าน <laughs>